โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวผมช่อง win Gamer นะครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวเป็นส่วนของปืนใหม่นะครับ มันก็มันก็ไม่ได้ปืนใหม่อะไรหรอก แต่มันน่าครับผมตอนนี้นะก็เหลือสิบสี่วันจะหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสุ่มนะครับ ได้ถาวรนะครับผมเนาะ ก็ คือผมไม่มีคลิปสุ่มเนาะก็ตอนนั้นคือสุ่มใบเดียวคือได้เลยนะครับ แล้วก็ได้กับ วี เอส เอส เนาะ คือตอนนั้นสุ่มสองใบอะคือมัน คือผมเอาบัตรจากเล่นขั้นน่ะเออไปสุ่มมั่วๆมันก็ได้เองนะ นะครับผมเนาะ เราก็จะมาบอก status ของมาเลยนะครับผม status ของเป็นปืน เอ เอ็น นะครับไรซากุระ จะเพิ่มสำหรับของ damage สองลด reload แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับ แต่ก็ผมว่ารัวดีกว่านะ แต่อันนี้มันเกราะไงมันยิงแรงอยู่นะครับผมมา เราก็จะมารีวิวนะ แต่ถ้าทุกคนได้เสียงไกลก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ ไม่คนผมได้ขึ้นแดงแล้วเนาะเฮ้ยขึ้นแดงครั้งแรก ขึ้นแดงครั้งแรกในชีวิตนะอันนี้เลยนะครับ แต้มก็ ลบรัวๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะรีแรงแล้วนะเพราะว่า ผมไม่รู้นะว่าอีกซีซั่นหน้าเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นหรือเปล่านะครับผมเนาะ เขาขันอะไรนักหนาไก่ นะครับผมเราไปเล่นในโหมด ซี วี ซี กันเลย ตอนนี้นะเราก็อยู่ใน ซี วี ซี Rank เลย อันนี้เลยเห็นไหมทุกคน นี่ไปขึ้นแดงแล้วขึ้นแดงแล้ว นะครับผมเนาะ ก็มาเล่นกัน โอเค อันนี้ก็แยกนะคือเพื่อนไม่ตามอ่ะเออ คือผมชอบไปเดี่ยวครับ แต่ถ้าเพื่อนตามก็ก็จะ ผมไม่ใช่คนที่รีบเนาะ เพราะผมไม่ค่อยเก่ง อุ้ย เพราะผมไปปั๊มยา โอ้โหโคตรเสี่ยงเลยเมื่อกี้อ่ะคือผมเห็นศัตรูแบบพอเวลาปั๊มยาถูกยิงอ่ะแล้วก็นอนอ่ะ คือหัวมันจะติดง่ายมาก โคตรเสี่ยงอ่ะคือห้ามทำเลย เดี๋ยวจะเอาคิวด้วยนะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็มีคิว แต่ตอนนี้มีเอ็นไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดู น่าจะมีแหละ โอเคนะครับมีนี่ก็จะเป็นสำหรับของ เอ เอ็น ซากุระเลยนะครับนี่ก็สวยงดงามเลยนะครับ นี่ผมบอกว่าโคตรสวยครับ เอ เอ็น นี้อ่ะคือแบบ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรืออะไรนะแต่ผมว่ามันลากหัวง่ายนะ ถึงจะไม่ลากนะแต่มันยิงแรงมากครับเพราะมันเจาะเกาะเนาะเจาะเกาะหนึ่งแต่ damage สอง มันมีคนตัวอ้อมมาคน ผมจำไม่ได้ damage น่าจะสองแหละเจาะเกาะหนึ่งนะครับ ไอ ดี ผมเป็น ไอ ดี ไก่ด้วยเนาะแต่แต่ถ้าเป็น ไอ ดี ที่ผมถูกแบนไปเนี่ยคือออกยากมากครับอืม ผมเพิ่งมาเห็นครับเมื่อกี้มองแต่ตรงนั้น คือยืนนิ่งๆคือผมหัวตลอดเลยนะ ทำไมตานี้ไม่ค่อยเป็น เอ็ม วี พี ผมชอบยืนเยอะผมชอบ ยืนล่อศัตรูเห็นไหมผมจะคนที่แบบห้าวๆแบบนี้เลย วันนี้ตัวสุดท้ายละ เจาะก่อน โหลากลากไปยิงนกละนกนกนกตดละเอ๊ะนกตกนกตกไม่ใช่นกตด ทำไมโอ้ยทำไมเมื่อกี้วอร์มวอร์มมือยังได้อยู่เลย ทำไมฝีมือไม่มา เราจะไปเอาหมัดต่อยดีไหม เฮ้ยทำไมทุกคนมันมันไม่ดูเลยมันค้างค้างกระตุกกระตุกอะ ฝีมือมันไม่มาครับอืม damage เจ็ดร้อยอะ เดี๋ยวซื้อไอ้วอซื้อซื้อหมวก เรียนชาร์จเดี๋ยวอย่าพึ่งครับซึ่งผม เอ เอ็น ยังสู้ได้อยู่ จะเล่นไกลๆนะครับ บอกเลยโคตรตึงครับ ตึงๆดูผ่านไปห้านาทีแล้วเกินไปเป้า คนขอให้มันอยากขึ้นก็พอ หนึ่ง ไม่รู้ว่าเพื่อนยิงตายแล้วน่าจะตายเลย นี่ถ้าเต้นถ้าเต้น ไม่ใช่คนมันติดห่วงง่ายนะสำหรับผมว่าหรือว่าผม ฝีมือผมเอง ครับอ่ะ เป็นสองยาละกัน เราจะเล่นแบบ safe safe ไกลๆเลยนะครับเพราะผม เล่นเป็นส่วนของ เอ เอ็น เราจะมารีวิว เอ เอ็น นะครับผม คลิปผมนะครับอาจจะลงทุกวันนะอันนี้ผมยังพูดยังไม่เต็มคำนะเพราะไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนติดตามลงทุกวันเลยเออให้คนให้คนแบบเบื่อช่องผมเลย <laughs> ให้คนแบบเฮ้ยทำไมลงทุกวันจัง ใครที่อยากจะมาดูคลิปผมก็ ลงทุกวันมั้งอันนี้คือพูดไม่เต็มคำนะครับ ไม่โดนว่ะ ไม่นะไม่นะ ไม่โอ้โหปกติผมฝีมือการปาระเบิดผมนี่ระดับโปร โปร โปรพี่ไก่ อันนี้ผมจำเป็นต้องเล่นลูกซองละ ในระยะนี้ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวตัวนั้นต้องยิงผมแน่ ลำบากว่ะ นี่เขาก็ต้องลง เอ๊ะ เอาตึก ไม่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  แย่ละ แย่ละคนแย่ละ สวยเฮ้ยมันดาวหนึ่งดาวหนึ่งยังได้อยู่ มันอยู่ไหนล่ะทุกคน มันจะชุบละ ตอนนี้ผมซวยแล้ว ไอ้พวก โคโน่มาเร็วๆดิ โคโน่มาไม่มาครับ โอ้ย คนผมถูกเจาะแน่ หัวแตก อะเจ๊เจ๊เจ๊ เอาวะเอาวะทุกคนเอาวะเอาวะ เอาวะทุกคนเอาวะ ไอ้เกนแรงนะทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมเจาะกว่ากับ damage อ่ะ คือ reload นี่คือไม่ต้องห่วงนะครับคือมันคือไม่ต้องห่วงเลยเพราะมันมีที่ reload นั้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมนั้นสามเนาะ คือทุกคนเห็นไหมดอกละสามสิบดอกละสี่สิบอ่ะโคตรโกงครับ ถ้ามันอยู่นิ่งติดหัวนะ เฮ้ย โอ้ยประมาทไม่ได้นะ เนี่ย นั่น ด้านบนผมว่าผมสู้ได้วะ ผมสู้ได้ผมคนที่เล่นด้านบนนะผมสู้ได้นะ คือไม่รู้ทำไมนะแต่ผมสู้ได้อะ คือฝีมือมันมาหรืออะไรไม่รู้ ถ้าผมมีโคโน่นะ เพื่อนไปก่อนเลย ให้เพื่อนเป็นตัวรอดครับ โอ้ยดาวสองแล้วทุกคน ยาไม่มีว่ะโอเคแน่ตอนเนี้ย ยาไม่มีอ่ะดาวดาวหนึ่งก็ยังดี เออแตกแตกหนึ่งดีกว่า อ้าหัวแตกไหม เออยาไม่มีด้วยหรอกอืม ไม่ใช่อะไรหรอกยาไม่มี ปั๊มเกือบหมดอ่ะ เราจะเล่น เอ เอ็น เนี่ยนะคะผมก็ช่างมันนะแพ้ชนะอะไรแต่ขอให้ได้รีวิวก็พอ แต่ผมว่าช่องอื่นรีวิวไปหมดแล้วแหละอืม ทุกคน นี่นายอีกมีเป้ามีเป้ามีเป้า นี่ซีซั่นหน้าผมจะขึ้นให้ได้เลย ฮีโร่อีกเนี่ย แกนนั่นอย่าพูดถึงครับ ผมน่าจะไม่มีวันขึ้นแกน เอ้ยเฮ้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 ผ่านไปสิบนาทีเลยเฮ้ยคลิปยาวเฮ้ย ผมจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินนะคือเราจะ ปิดฉากนี้ได้เลยนะครับเราจะปิดมัน โอ้โหมันจะปิดผม คนผมโอ้ระเบิดมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ แล้วก็ออกที่ก็ด้านบนก็มีว่าเออไม่ไม่ ผมทำอุปกรณ์ ไม่โอ้โหไม่มียาด้วยว่ะ อุ้ย เฮ้ย โกงเกิน ตอนนี้ผมมึนละ ยาขยาเออ เฮ้ยโกงเกินอะเมื่อกี้ มันมองไม่เห็นผม แล้วก็แพ้แน่ครับตอนนี้ ไม่เราทำเพื่อคนดู โอ้ย หลังก็มีว่ะ แพ้แน่เลย โอ้ตั้งไอ้วงไม่ทันครับ โอ้ไม่ แพ้เลยเฮ้ยโชว์คนดูโอ้ โอ้โหโชว์คนดูไม่ได้เลย คนนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับเราก็จะเล่น เอ เอ็น เหมือนเดิมครับ ปืนก็ปืนเหมือนเดิมครับอืม คือถ้ายามันมีเยอะนะผมพอสู้ไหวนะจริงๆนะถ้ายามันมีเยอะนะคือเขาให้สองกล่องอะทำไมเขาไม่ให้ห้ากล่องอะอืม <laughs> ถ้ามีระเบิดควันนี้คือ ทำไมไม่เจอคนไก่ๆบ้างวะฝั่งนู้นอะไม่ใช่ฝั่งนี้ คือผมจะได้โชว์โชว์คนดูหน่อย หัวละสามสิบเกินไปเปล่า เขาเล็งเล็งผมอะอ่าเขาเล่นเอดับครับสบายผมเลยนะครับผม เฮ้ย ดาวครั้งแรกบ้นี่ เพื่อนฟังมาก่อน ผมมีโคโน่ไหมวะ โอ้โหอีกนิดเดียวอีก เนี่ยโอ้แพ้ ไม่มีผมแพ้แน่นอน โอ้โหอีกเหลืออีกนิดเดียวเอง เฮ้ยแต่ผมชอบไอ้วอมกี้ว่ามันแอบได้อะทุกคน ชอบไอ้วอมกี้อะคือเขามองไม่เห็นอะถ้า ถ้าใส่เสื้อพรางอะ คือเขามองไม่เห็นอะ อย่างน้อยถึงเราจะแพ้แต่เราได้ช็อตดีๆแล้วที่ลงสี ช็อตดีนะครับหนึ่งหนึ่งสองครับเขารุมผมอะ นี่ผมชอบไอ้วัวเนี่ย ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะ